สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วแล้วก็แม่บ้านขอนำเสนอร้าน Super Special Shop นะคะ เติมง่ายเติมถูกแล้วก็ถูกกว่าเติมเองด้วยนะคะ ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password เลย เพียงแค่ใช้ลิงก์ส่งให้เขาเท่านั้นเองนะ ส่วนวิธีการเติมสามารถทักไปสอบถามทางร้านหรือดูคลิปของแม่บ้านได้เลยนะ ช่องทางการติดต่อของร้านก็ดูได้ตามนี้เลยนะคะ มีทั้งหน้าเพจ Facebook หรือว่า ไลน์ Official ก็แล้วแต่จะสะดวกเลย ส่วนราคานั้นก็ขอบอกไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อน ซึ่งราคาณตอนนั้นขอให้เช็คกับทางร้านด้วยนะคะ เพราะว่าราคาจะมีการขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะคะ หากใครบอกว่าติดตามมาจากช่องแม่บ้านเขาจะมีแพ็คส่วนลดให้สำหรับแพ็คใหญ่สุดด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็โดสาเข้าเนาะแม่บ้านก็เลยขออนุญาตเอาตัวโดสามาต้อนรับเลยนะคะ ก็เออแม่บ้านก็มีกล่องฟรีอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปย้อมสีอีกทีหนึ่งโอเค มาดูกันก่อนนะคะ ย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแพ็คหนึ่งแถมหนึ่งงานเลี้ยงไฮเดียวนะคะ ถึงวันที่สิบกรกฎาคมก็คือพุธหน้านั่นเองนะคะ ยังอยู่เนาะสองร้อยได้สี่ร้อย พันห้าได้สามพันนะคะ สามพันได้หกพันเนาะโดยประมาณ แล้วก็ห้าร้อยได้ไปหนึ่งพันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นราคายังแบบตัดสินใจอยู่ก็อย่าลืมนะ มันคุ้มสุดๆเลย ต่อไปค่ะชุดทองฟ้าสีครามนะคะ ของโดซาเนาะชุดนี้ก็คือชุดเอ่อชุดแรกหรือชุดสืบทอดของคุณพี่เขานั่นเองนะคะ เดี๋ยวรีวิวชีวิตให้ดูนิดนึง อ่ะ ชุดจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เอออันนี้ถ้าปิดผ้าคลุมจะเป็นประมาณนี้นะคะ โอเคถ้าเปิดผ้าคลุมก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค แล้วก็มีสี่ชุดเข้ามาให้โดซาด้วยนะคะ มีอะคาเดเมียนะคะ ซึ่ง เออเพราะตัวแม่บ้านสร้างว่าหล่อเกิน โอเคเว้ยชุดอะคาเดเมียเปิดกล่องชุดอะคาเดเมียให้โดซาดีกว่าที่ได้ฟรีมา แล้วก็มีชุด ซี เอ Lost เอ้ย ชุด ซี เอ Lost นะคะ ก็บอกว่าถ้าใครชอบแนวนี้ก็จัดไปก็จะแบบสวย เอ้ยจะสวยตุ้ย กลายเป็นสวยเฉย <laughs> ต้องบอกว่าหล่อเท่ไปอีกแบบนึง แล้วก็ชุดนี้นะคะ ชุดแนวอัศวิน โอ้ ก็แล้วแล้วแต่คนชอบไปเลยเดี๋ยว อัศวินก็เท่เนี่ย อัศวินราตรีนะคะ ใครชอบแนวชุดเกราะก็จัดไปเลย โอ้ย แล้วก็แพ็กเกจเลือกรับชุดยอดเยี่ยมนะคะ ราคา เก้าร้อย บาทด้วยกัน อืม ก็จะมีชุดนี้นะคะ เออ เซตนี้เลือกได้สองชุดนะคะ ลดไปหนึ่งร้อยบาท ก็อย่างที่แม่บ้านเคยบอก ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ โอ้ย ชุดนี้ก็ดี <laughs> แย่และแย่และ อ๋อ โอ้ชุดนี้ก็เทเนี่ยโอเค ก็แล้วแต่จะเลือกนะจ๊ะแพ็กเกจ buff all in one นะคะราคาเจ็ดร้อยสี่สิบห้าบาทเออเป็น V เอ้ยเดี๋ยวนะเป็น buff เดี๋ยวนะเออโอเคอันนี้มัดรวมหมดเลยค่ะจะมี วี ไอ พี มีหนังสือรับโอมูลแล้วก็พองคามาซิลอย่างละสิบห้าวันนะคะแล้วก็สามารถเลือกได้เพิ่มอีกว่าจะเอาเป็นพรคามาซิลหรือหนังสือรับแห่งโอมูลนะคะสิบห้าวันด้วยกันนะคะก็คุ้มอยู่นะแต่เสียดายที่ วี พี มันแค่สิบห้าวันจริงๆเขาบอกน่าจะให้เราไปเลยนะสามสิบวันแล้วก็เลือกเพิ่มอะไรอย่างนี้อ่า แต่ก็คุ้มแล้วล่ะค่ะสำหรับแพ็คนี้นะกล่องเลือกการผจญภัยวันนี้นะคะแปดสิบสี่บาทจะเป็นเลือกว่าจะผจญภัยเป็น <laughs> ดำรงชีวิตหรือฝึกสัตว์หรือว่าจะเป็นต่อสู้นะคะก็จะมีของข้างในให้อีกน่ารักน่ารักก็แล้วแต่สายเลย ไปขยายช่องตัวละครนะคะสี่สิบบาทเด้อถ้าใครมีไมค์ถึง หนึ่งหมื่น แล้วไม่รู้จะทำอะไรมาซื้อไมค์ได้นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีไมค์ถึงก็จัดไปสี่สิบบาทนะคะลดราคาจากแปดสิบ ต่อไปนะคะแพ็กเกจส่งเสริมการเติบโต ของนางฟ้านี้เป็นกับลูกแก้วของทีอาร์ไวรีนางฟ้านะคะราคาสองร้อยสี่สิบบาทได้ห้าลูกเด้อ เอ่อสินค้าแนะนำนะคะสัตว์เลี้ยงครบเซตในการล่านะคะก็จะมีสุนัขจิ้งจอกขั้วโลกนะคะแล้วก็จะมีน้องหมีขั้วโลกนะคะน้องหมีขั้วโลกเนี่ยจะเป็นน้ำหนักนะคะส่วนสุนัขจิ้งจอกจะเป็นเอ่อเพิ่มอัตราการ drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้ารุ่นสี่ก็ สี่เปอร์เซ็นต์ เด้อก็จะเป็นในราคา หนึ่งพันแปดสิบบาทนะคะได้ทั้งหมดจิ้งจอกขั้วโลกหนึ่งตัวหมีขั้วโลกสามตัวนะคะแล้วก็กระต่ายนุ่มนิ่มหนึ่งตัวนะคะ โอ้ ต่อไปนี้สัตว์เลี้ยงครบเซตฝึกสัตว์นะคะเราเอาไปเลยน้องสิงโตนำโชคห้าตัวนะคะจุกๆในราคาแค่แปดร้อยแปดสิบบาทนะคะเหมือนซื้อสี่แถมหนึ่งโดยประมาณนะสำหรับเซตนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นน้องเม่นนะคะแพ็กเกจสัตว์เลี้ยงดำรงชีวิตนะคะ หนึ่งพันแปดสิบบาทมีเม่นหนึ่งตัวเพนกวินหนึ่งตัวม้าหมดนาคทะเลแล้วก็เฟอร์เรตเดอร์ อันนี้เป็นเซตเดินเรือค่ะ หนึ่งพันแปดสิบบาทรับไปเลยน้องหัวหน้าโจรเป็นนกแก้วใส่หมวกโจรสลัดน่ารักน่ารักนะคะตัวนี้ห้าตัวไปเลยนะคะจุกๆตอนมือมันจะเป็นเพิ่มน้ำหนักบรรทุกขนาดเรือขนาดใหญ่นะคะบวกอ่า แต่ว่าน้องน่ารักก็อันนี้จะแบบถ้าชอบความน่ารักก็จัดได้เลยนะแต่ถ้าใครจะเอาผลเซตต่างๆก็ลองดูนะคะว่ามันเป็นผลเซตอะไรบ้าง โอเคมีแพ็กเกจย้อมสีปริศนาสีดำนะคะราคาหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็แพ็กเกจน้ำยาย้อมสีปริศนาสีขาวนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็คุณพี่โดซ่า อ้าให้ติดเรท <laughs> เป็นกางเกงในนะคะเข้ามาชุดชั้นในทั้งหมดของคุณพี่นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงขอไปเร็วๆนิดนึงปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บ อ่า แล้วก็แว่นตานะคะ มีแว่นตาให้ด้วยอุ้ยแว่นเทเนี่ยทำเป็นเล่นไป แว่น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  <laughs> หนวดแมว <laughs> โอเค แล้วก็ เดี๋ยวนะอ้าวแม่บ้านลืมกดคำว่า new อ่ะเนี่ยวันนี้ เออ ลืมจริงแต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็ประมาณนี้นั่นแหละที่อ่านมาทั้งหมดนะคะ อ่ะ ช่องฮอตนะคะ ก็ยังมีแพ็กเกจฉลองงานเลี้ยงไฮเดลนะคะ มันก็มีแพ็คแพ็คเอ้ยไม่แพ็คแพ็คทุยเราบอกว่ามีคุ้มๆหลายแพ็คนะคะ ก็ลองดูดูกันได้นะคะ แล้วก็อีเวนต์เดอร์อีเวนต์มีอันนี้เหมือนเดิม อันนี้ก็โอเค แล้วก็ลดราคายังอยู่นะคะ ทั้งน้ำหนักกระเป๋าของตัวละครแล้วก็ตระกูลด้วยนะคะ เต็นท์นะคะยังลดอยู่นะคะ ช่องเบสเดอร์อย่าลืมมาส่องกันได้ขออนุญาตส่องชุดของพี่โดสานิดหนึ่งก็จะมี ตอนนี้มีให้ใส่ทั้งหมดสี่ชุดนะคะ โดยประมาณชุดรวมชุดตัวเองด้วย แล้วก็นี่เออจริงๆเนี่ยคือถ้ามันลองได้อย่างเงี้ยคือแบบกดแล้วใส่ได้แสดงว่าเปิดได้เลยนะคะ ก็ไม้ชุดในกล่องเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะใส่ได้ทั้งหมดไหมลองอ่านดูอีกทีนึง แต่ว่าตอนนี้ที่เห็นเห็นเนี่ยเลิฟลี่บูมเลิฟลี่บูมใส่ได้คาริเมียใส่ได้นะคะ ยอลืมใส่ได้ ชุดชุดพยัคฆ์ประจำทิศใส่ได้คิดว่าในกล่องของที่เป็นแจกน่าจะใส่ได้เกือบหมดนะคิดว่าอย่างนั้นนะเขาน่าจะอัปเดตมาให้แหละก็ถ้าแบบโอ้ชุดนี้ก็ ชุดนี้ก็ก็ไม่ได้สนใจนะเพราะพี่คุณพี่ใส่แล้วแบบน็อกเลยแหละ <laughs> โอเคสำหรับร้านค้าเพิร์ลวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าอย่างไรก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย